สวัสดีค่ะ วันนี้รุ่งพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่นี่คลองเจ็ดหนองเสือปทุมธานีนะคะสำหรับแปลงนี้นะบรรยากาศเป็นธรรมชาติลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ ที่ดินมีแบ่ง สองร้อย ตารางวา หนึ่งไร่และ สอง ไร่ ตอนนี้ก็ถูกจองไปหลายแปลงแล้วนะคะ เพราะว่าราคาจับต้องได้นะคะ เพียงไร่ละ หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท สองร้อย ตารางวา เพียงแปลงละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีโอนเลยนะคะ มีน้ำมีไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ที่ดินราคาต่อตารางวา สองพันเจ็ดร้อย นิดๆเองนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะสำหรับโซนคลองเจ็ดหนองเสือนะคะ การเดินทางก็สะดวกมากๆมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ สามสิบสี่ กิโลนะคะ หรือถ้ามาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามายังแปลงเพียง สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ การเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะคะ จะเป็นเส้นธัญบุรีวังน้อยนะคะ ประมาณ เจ็ด กิโลก็วิ่งฉลุยเลยนะคะ เส้นทางเชื่อมต่อได้หลายทิศทาง จะไปคลองหลวงไปสระบุรีไปวังน้อย หรือจะเข้าเมืองนะคะ เป็นจุดที่สะดวกมากๆ เดี๋ยวลุงพาชมบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินนะคะ ตามมาเลยค่ะ
พาชมบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินนะคะ โซนนี้จะเป็นด้านท้ายแปลง จะเห็นด้านที่มีธงนะคะ เป็นโซนด้านหน้า เริ่มจากหนึ่งไร่ถัดเข้ามา สองร้อย ตารางวา จนมาถึงแปลงด้านหลังนี้นะคะ แปลงที่เห็นพื้นที่ สองไร่หนึ่งงาน เก้าสิบ ตารางวานะคะ บรรยากาศรอบๆสวยงามนะคะ แปลงนี้นะคะ ขนาด สองไร่หนึ่งงาน เก้าสิบ ตารางวา ราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท พื้นที่สวยเป็นที่นาไม่ลึกเลยนะคะ ถนนในโครงการกว้างถึง เจ็ด เมตรเลยนะคะ โครงการจะเดินน้ำเดินไฟถึงหน้าแปลงนะคะ ที่นี่เหมาะอยู่อาศัยหรือจะมาทำเป็นบ้านสวนบ้านหลังที่สองก็เหมาะนะคะ บรรยากาศดีรอบๆมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว แปลงนี้ขนาด สองไร่หนึ่งงาน เก้าสิบ ตารางวา รูปแปลงสวยพื้นที่สวยเป็นนาไม่ลึกนะคะ ปรับถมนิดหน่อยก็จะได้พื้นที่ที่สวยมากๆเลยนะคะ ที่ดินสวยบรรยากาศดีอยู่ไม่ไกลนะคะ คลองเจ็ดหนองเสือปทุมธานี ตอนนี้เหลือไม่กี่แปลงแล้วนะคะ ลูกค้าจองเกือบเต็มแล้ว รีบมาจับจองนะคะ พื้นที่สวย รับรองไม่ผิดหวังนะคะ
ราคาจับต้องได้นะคะ เริ่มที่ สองร้อย ตารางวา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ หนึ่งไร่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ
ย้ำนะคะ ราคาจับต้องได้และน่าจับต้องมากๆนะคะ ต้องรีบหน่อยนะคะ ก่อนหมด นัดชมที่ดินกับรุ่งได้ที่ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า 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 ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้เขารอตายเถิดนา